การทำอาหารนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำมันนะฮะก็ทำให้มันออกมาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะว่าวิธีการทำอาหารเหนือที่แท้จริงเป็นอย่างไร
การทำร้านอาหารออนไลน์ในปัจจุบันนี้ผมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ มันไม่มีอะไรยากกว่าความสามารถของเรา
สวัสดีครับป๊ากันทำแล้วครับป๊ากับผมเชฟหนึ่งหรือว่า น้อยเชฟน้อยนะสุขก่อนแก่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำกันต้มยำกบนะครับ สูตรบ่าวเจียงใหม่นะครับอ่าวันนี้ก็มีเครื่องปรุงนะครับ แนะนำก่อนเราต้องต้มกันนะครับตะกี้พี่น้อยย่างมาให้พอแล้วเนอะกันข้าวเนอะ แล้วก็มีกระเทียมหนึ่งกำมือตุ๊บตะกี้ละใส่บ้มเข้าไปนี่นะเนาะ ใส่บ้มเข้าไปละแล้วก็ ข่า จะไคร้ หากผักป้อมแล้วก็นี่ หอมแดงเนี่ย แล้วก็ขมิ้นกะปินะครับเดี๋ยวเรามาต้มกันก่อนนะฮะ ใส่เครื่องนักๆแก้คาวเด้อ สูตรของพี่น้อยใจหวานนานใจเย็นเด้อ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป ใส่เครื่องไปนักๆนะครับมันจะได้หอม ขมิ้นนี่ใส่เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมของมันกันคาวได้นะครับ รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดสักกำ น้ำเดือดสักกำใส่กะปิไปเลย น้ำเดือดสักกำเดี๋ยวพี่น้อยจะปลาพอว่าเดี๋ยวจะใส่กบอย่างใดนะ นี่นะฮะกบติดปิ้งแล้ว อันนี้เสียงแหบเฮ้ย แหบสเน่ห์ <laughs> โอเคเอาสักกูเอาละครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเนอะเดี๋ยวพี่น้อยต้มเลยนะครับ ทำการต้มเลยเนอะ ได้ตัวไปเละไปเล่นมาแล้ว กิโลได้ได้หกตัว เอาไอ้ต้มสักกำนะให้มันเปื่อยกันนะครับเดี๋ยวเขาเปื่อยแล้วรอมเย็นแล้วเขามาฉีก ก็มีการยำนะครับ เครื่องยำนะครับแล้วก็มีการเจียวนะเจียวแล้วก็พ่มให้กำนะ เดี๋ยวมันผ้าพอนะครับเวลาสุกแล้วไม่เปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวสอนการพ่มแหมกำหรือว่าการเจียว
เอามา
มาเอาละเถอะนี่นะต้มเสร็จละ
มา
แล้วก็เวลาต้มเสร็จมันก็จะเป็นที่นะครับ เราก็จะเอามาพักไว้ก่อน ให้มันหายร้อนก่อนให้มันเย็นก่อน แล้วก็จะเอามาฉีกฉีกเป็นตอนเป็นตอนเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ เป็นตินเป็นติน เป็นชิ้นในภาษาภาคกลาง เป็นตอนภาษาอีสาน นี่ นี่ โอ้ตัวจัดใหญ่เนอะที่ว่าเจ้านะ อ่ามันก็เป็นนี่รอมันเย็นสักกำก่อนเนอะ อ่าอันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องเวลาเขาจะเกี่ยวเนอะเวลา เขายำเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเอานี่ไปคั่วก่อน มีหอมขาว นะกระเทียมหอมแดงนะเอามาเจียวให้มันเหลืองหอมก่อนเด้อแล้วก็เวลายำแล้วเอามาพุ่งคำเดียวเลย นี่พี่น้อยก็ซอยผักไว้รอแล้วผักไผ่หอมด้วนสะระแหน่นะ ผักแพรวฮะ ผักป้อมอันนี้ผักชีอันนี้ต้นหอมนะแต่ผักนักๆมันจะลำนะฮะ เดี๋ยวสักกำเวลาฉีกก็จะสอนกำเด้อเดี๋ยวมาท่าพอกัน
อ่ะเลย
เอาละครับเดี๋ยวเขาจะมาฉีกนะครับอันนี้พี่น้อยล้างมือแล้วเด้อนี่นี่ล้างมือสะอาดครับ
อืมสะอาดแล้วเนาะ
ใช้มือฉีกไปเลยนะครับ บางคนก็ใช้ มีดซับนะครับเป็นตอนเป็นตอน
เย็นหรอบ่พี่น้อย
กับมกกำเกิมนะ
อืมเพิ่ม
ฮ้อนห้องมาฮ้อนหลายเย็นห้องเย็นหลายนะครับเขาก็ฉีกนะฮะ
ครับอากาศ อืม
อืม
ในช่างกล้องขอชิมนะครับชิ้นหนึ่ง นี่ครับ
โอ้ได้เลยนะเป็นตอนเพราะเธอ
อืม
แซ่บบ่ ลำขนาด
ชอบมาก
เหมาะว่าเป็นกบบ้านของสมเด็จอันนี้กบเลี้ยง แต่ก่อนไปส่องกบนี่นะ เออ ถ้าไปส่องกบนี่นะเตรียมกงมาด้วยเนาะ
เนาะ
ถ้าหันมันอยู่ไกลๆมันจะปกกับงกหัวมาหรอ กงใส่แล้วป๊อบมันตกไปพับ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 ในเมื่อคืนนะ ม่วนขนาด ไอ้บดีนี่เตียวรัดตรงนี่นะป้าปกกับงกหัวมาตีนเขาเลี้ยวอ่ะ
อืม อืม
ตากไงตกขนาดป่ะนะกบนะ อร่อยเลยอะ ดอกอันอย่างล้ำเหลือนะเครื่องในมันนะครับ
เครื่องในนี้แซ่บขนาดเนาะ
เครื่องในเหมาะแต่มันทั้งนั้นเลยใครมักมันนะ
เครื่องในนี้อร่อยมากครับท่านผู้ชม
อืม กินแบบคีโตนี่กินมันได้นะครับพี่น้องพี่น้อยน้ำหนักลดไปเจ็ดโลแล้วเนอะ กินข้าวน้อยนะครับลดแป้ง
จะหล่อแล้วครับ เชฟจะหล่อแล้วครับ
ลดแป้งจะเอาหุ่นเดิมคืนมาละ ลดแป้งนะพี่น้อง
ที่กินที่กินน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเงินหมดนะครับ
กินผักเลยนัก <laughs> สั่งกันนักๆเนี่ยมันได้นะเดี๋ยวหมีนั้นถ้าตามมาทำคลิปพอนะเนอะ นี่ต่อ อะไร ต่อหมกคาราดาปิวนั่นเนี่ยห้อนก็ห้อนอดเอาดู โอ้ตับมันเลยพี่น้องเนี่ยนะตับมันเลยเนี่ยของลำเนี่ย
เดี๋ยวเราแกะเสร็จเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป
อืมเอาละเด้อหมอเฮาเขาก็พี่น้อยฉีกเรียบร้อยเลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้นะ
โอ้ น่ากินมากมากครับ
นี่ เหมาะแต่เลยนี่นะ
เอา
เขาใส่เข้าไปเลย
อ๋อใส่นี่เลยเหรอ
ใส่เข้าไป
โอ้ต้มเลยนะครับ
อ่า
ต้มมาแล้วครับมาดูนะครับแล้วกระทะนั้นเชฟทำอะไรครับ
เจียวหอม
เจียวหอม
เจียวหอมก็คือ ทอดกระเทียมหอมแดงกระเทียมอ่ะ เจียวมันแล้วเขาจะส้มกำเดียวเลย เป็นเคล็ดลับของพี่น้อยเลยนี่นะ ใส่หอมแดงไปก่อน ใส่หอมแดงเวลาน้ำมันมันยังไม่ฮ้อนนะ แล้วเขาก็อี้ไป ไล่ความชื้นมันหรอกถ้าทำน้ำมันฮ้อนเนี่ยเขาก็อี้ อืม หอมแดงได้พวกเอ๊ะหรือเปล่าเดี๋ยวใส่หอมขาวเลย มันจะท่ากันพอดีนะนี่นะ เราไม่ต้องการความกรอบ ต้องการความหอม ใส่หอมขาวไปเลยนะครับ นี่ต้องโกกหน่อย โกกไปได้ต้องโกกกระทะ นี่คั่วให้มัน งามเลยให้มันงามงาม ไฟต้องฮ้อนเพราะเขาจะฟุ้งกันเดียว นี่เขาก็ปั้งเขาตั้งไฟหมดทั้งสองอันละ นี่นะ โกนไปก่อนนี่ ให้สีมันงามๆก่อนเลยพี่น้อง จะได้เหมาะ เหมาะสมคำล่ำลือนะ
นะครับ
เอาละครับสีมันจะได้อีนะครับเขาก็จัดการพุ่มเลยนะครับน้ำมันร้อนๆเข้าไปเลย เนาะมันต้องดักพุ่มเนาะ
ทำไมต้องทำไมต้องน้ำมันร้อนๆ
เพิ่มความหอมมันมันเป็นสูตรของพี่น้อยเอง นี่นะฮะ การยำ ถ้ามันถ้าน้ำร้อนเกินไปเนี่ยโดนพริกลาบมันจะบาลำนะ
เขาเรียกว่าการยำไม่ใช่ต้มเหมือนเชฟ
ต้มยำทั้งเหนือว่ายำยำไก่ยำจีนแห้งยำนู่นยำนี่
เอาเราต้มนี่คือยำเหรอ คือต้มเหรอ
ใช่
อ๋อ
ต้มยำยำแห้งยำน้ำมีหมด
พี่พี่พี่ไฟไฟ
อ้าว ลืมปิดไฟ
อ๋อต้มยำ
เออ
ยำยำแห้ง
อันนี้พริกลาบของพี่น้อยเนี่ยกินก็อย่างกระล้ำนะนี่นะทำเอง นี่นะ
นี่นะครับสั่งซื้อได้เนาะ
ได้เลยยะขายหมดอ่ะขอได้ตังค์มาได้ยะหมดเลย
อืม
นี่นะครับหอมเด้อ พริกลาบพี่น้อยในใส่สัก หม้อใหญ่ๆนะครับ ใส่ไปเลยสอง สาม สี่ปอ อ่ะ
นี่
ฮ้อนๆแล้วก็ปิดเลย เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะ ใส่ผักกำหม้อแบบฮ้อนดีใส่ไป ผักที่ซอยไว้ตะกี้นะครับ กินก็อย่างกันลำเนี่ยพริกลาบไปน้อยนะ ยำลาบยำซ่า ยำจิ้นแห้งยำไส้ยำกบ ได้หมดนะหน้าตามันก็จะเป็นนี้นะ หอมหอมยั่วๆหอมหอมยั่วๆโอ้ หอมหอมยั่วๆดู สาเหตุที่เขาใส่ผักมารูเนี่ยคือผักมันจะเขียวและหอมนะครับ มันจะบะดำแน่เป็นสูตรขาอุ้ยมันดูขาอุ้ยมันนะก็จะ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  เหมาะขนาด มาเดี๋ยวเขามาจิ้มกันเออลืมปรุงปรุงก่อน
โอเค
ปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วปรุง แป้งนัวใส่หน่อยอ่า ใช้ใช้เกลือนะมันแบบแค่คาวดินี่หนึ่ง สอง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 เกิงเด้อ หม้อขนาดนี้ต้องสองเกิงน้ำนัก คน เอาละ เดี๋ยวพออยู่ในถ้วยแล้วจะกินไม่พอเนอะหม้อแค่ไหน เดี๋ยวมาท่าพออ่ะ เอาแล้วครับเขาจะมาจิ้มนะครับกำใหญ่ๆโอ้ยห้อนมือเว้ย ต่อ กำใหญ่ๆกินนักๆ
อันนี้เราบีบมะนาวใส่แล้วนะครับ
ครับผม
อย่าลืมบีบมะนาวใส่นะครับถ้ากล้อง
คนมักส้มใส่มะนาวคนมักส้มมันต้องใส่ครับแล้วแต่เฮา มา อร่อยมากแล้ว รู้จัก แกมเราเลยนะมาก
อืม โอเค
แกมเข้ากับลำ
เอาเอาอีกที่อีกที่ที่ที่เชฟอีกที่
อืม มา
อีกที่อีกที่
อืมหัวนะ
อื
ห้วนมันฟองไข่มัน
ม เออ
สุดยอด
สุดยอด
โอเค
อาลีคูซีอาลีคูซี
ปากัน อลิกุนซีขนาดปากัน
อาลีคูซีอาลีคูซี
อลิกุนซีขนาด
อาลีคูซี
ปากันอีพีหน้ากดฝากไลค์กดฝาก
เออ
ฝากไลค์ฝากแชร์กดซับสไครต์ให้กำติดตามนักเด้อ
โอเค โอเค โอเค
อี พีหน้าพี่น้อยจะสอนการทำอาหารใหม่
โอเค
บ๊ายบาย
Okay, here we go.